แต่ดูทรงถ้าเกิดพวดลงในพวดลงมากกว่า ลงไปตังไอ้ดำแน่นอนเนาะเพราะว่ามันเป็นตังลงเพราะมันขึ้นยาก ไอ้ดำไอ้ดำใจเย็น
บวงบวง บวงบวงบวงนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งนิ่งนิ่ง
พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่าชุมชนนะครับ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยเขาได้เข้าไปหาของป่าเพื่อมาประทังชีวิตหรือว่านำไปขายนะครับ เผอิญว่าเขาก็ได้ไปเจอรังจงอางนะครับ เขาก็เลยประสานไปที่เจ้าที่อุทยานเนื่องจากว่า ชาวบ้านบางส่วนเนี่ยเขาต้องการที่จะทำลายนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ต้องการที่จะอนุรักษ์ไว้นะครับ ส่วนที่อนุรักษ์เนี่ยเขาได้ประสานทางเจ้าที่อุทยานเข้ามานะครับ ว่าขอช่วย นำรังและแม่งูออกไปได้ไหมนะครับทีมงานเราก็เลย ฟอร์มทีมกันขึ้นมานะครับ จากภาคเหนือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่และลำปางนะครับ เข้ามาร่วมงานกันนะครับ พื้นที่เป็นภูเขาลาดชันนะครับ ซึ่ง ณขณะนั้นฝนตกด้วยแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับทำให้ก้อนหินหลายๆก้อนหรือว่าที่ที่เราต้องปีนป่ายไปเนี่ยเต็มไปด้วย ตะไคร่น้ำนะครับทำให้เกิดการเวลาเราปีนเข้าไปปุ๊บมันลื่นนะครับ นี่คืออุปสรรคแรกนะครับ และระหว่างทางเดินที่เราขึ้นไปเนี่ย มันเป็นพื้นที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพื้นหญ้านะครับ มีความลื่นโคลนนิดนึงนะครับ เป็นทาง slope ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับทำให้ทีมงานนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะ ล้มลุกคลุกคลานกันบ้างนะครับ นี่คืออุปสรรคที่เราขึ้นไปนะครับ
รอทีมงานก่อนค่อยๆขึ้น
แต่ ถ้าผมตามหลังพี่มันจะติดพี่ไหม มาเอาพี่จะไปแข่ง
ทางนี้ใช่ไหม อ๋อที่เป็นดอกใช่ไหมพี่
ออกออกมาฝั่งนี้ครับพี่ ออกออกพี่พี่ออกทาง ซ้ายมือครับพี่พี่กลับกลับไปที่เดิมก่อนครับ
ลงลงไปใช่ไหมพี่
ครับกลับไปที่เดิมก่อนครับ
ทางเสียเวลาหลงสุราเอาโซดามาด้วย
ต้องต้องลงไปใหม่แล้วขึ้นมาใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาลงไปรับตรงแยกนี้ครับ ครับ
อุปสรรคที่สองก็คือนะครับพอเราถึงที่ จุดที่เป็นรังนะครับ เราไม่พบแม่งูอยู่เนื่องจากว่าเขาน่าจะตกใจตอนที่เราขึ้นไปและเขาเลื้อยไปหลบหนีนะครับ เราก็เลยตกลงกันว่าอ่ะเดี๋ยวงี้ เดี๋ยวเราจะกลับมาตอนกลางคืนนะครับเราจะดูว่าแม่งูเขาอยู่หรือเปล่านะครับเราก็เลยให้ทีมงานเนี่ยไปเคลียร์พวกต้นไม้กิ่งไม้อะไรพวกนี้ครับเพื่อเพื่อให้สะดวกต่อการทำงานนะครับ
พี่พี่ได้คนอื่น
คำว่าได้ไม่เหมือนกัน แตกต่างกันว่าใครชำนาญกว่ากัน
อย่าต้องโดดนะ
วอโมนะครับ
โดดโดดโดดเข้ามาได้พี่
ผู้ไหนครับ
เสียงเสียงมาจากตรงนี้
เออเสียงมาเหมือนที่ได้ยินที่ขนาดที่เป็นใบไม้ตกอ่ะ
ได้ได้ยินเนาะ เออนี่น่ะประมาณนี้นะ
ที่ต้นไม้ขนาด
ครับ
ครับ มันจะเป็นกิ่งไม้ตกคนเดียวครับ
เดี๋ยวผมต้องอยู่ด้านล่างดักใช่ไหมครับ
อยู่ซอกหินได้ซอกหิน
ดักด้านล่างนี้
ครับ ระหว่างที่เคลียร์เนี่ย เราได้ไปเจอกับแม่งูนะครับที่เขาไปซุกอยู่ที่ซอกหินนะครับที่อยู่ใกล้ๆรังประมาณสักห้าเมตรนะพี่ดำเนาะห้าเมตรนะครับเนื่องจากว่าแม่งูตัวเนี้ยนะครับตัวเล็กปราดเปรียวนะครับซึ่งประสบการณ์ที่เราเคยจับจงอางมาเนี่ยงูจงอางที่ตัวเล็กเนี่ยครับเขาจะมีความเร็วนะครับเร็วมากๆนะครับเราเคลียร์พื้นที่กันเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เลย บังคับให้แม่งูออกจากพื้นที่ซอกหินตรงนั้นนะครับ
สถานการณ์นะครับตอนนี้ แม่แม่งูนะครับหลบอยู่ตรง ซอกหินนะครับอยู่ข้างในนะครับเรายังเข้าไม่ถึงตัวของแม่งูนะครับ ตอนนี้กำลังหาวิธีอยู่ว่าจะทำยังไงให้เข้าถึงตัวแม่งูนะครับ เดี๋ยวต้อง ขอใช้เวลาอีกสักพักเคลียร์พื้นที่นะครับ
โอเคครับ ไอ้หันไฟที่ผมส่องเลยไอ้บอย อยู่อยู่ขึ้นบนเนี่ยน้อยเดียว
นี่นี่นี่อยู่อยู่ตีตีไฟผมซองเนี่ยอยู่อยู่อยู่เออไม่ใช่ว่าอยู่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 ช่องนี้แต่ว่าอยู่บนเกาะเนี่ย
มันมีรูขึ้นเหรอ
โอ้มันพยายาม
ไอ้บอยตัวยังน้อย ตัวน้อยขนาดนั้น เอาเลยพี่
เออสองครั้งนั่นแหละ ถ้าได้เอาเลยนะ ไม่ต้องดึงเกม
อยู่นี่นี่นี่ พี่ข้างบนถอยมาแล้วถอยมาแล้วถอยมาแล้ว โอ้ยาว
ไปไปไป
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้ลงไอ้ลงไปทางล่างไอ้ลงไปทางล่าง วงพุทธวงพุทธไปทางล่าง
เอาเลยไหมพี่อยู่ไง ได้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 นิ่ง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 
วงวงวงนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งนิ่งนิ่ง
นิ่งไว้นิ่งไว้ โอ้โห ไปตรงนะ
เย็นเย็นใจเย็น
ไม่ได้ไม่ได้ใจเย็น
โอเค ระวัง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  ใจเย็นๆมันต้องรีบ
เข้าไปก่อนเลยก่อนเลยนี่ โอ้โหพี่ระวังหัวระวังหัว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้มาปล่อยโอเคปล่อยเลยเดี๋ยวเอาบ่วงมาก่อน โอเคได้ละได้ละโอเคครับ เดี๋ยวระวัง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 มือระวังมือ
โอ้สุดยอดมากครับ อยู่เชียงใหม่กินเหล้าดีๆก็ดีอยู่แล้ว
ถ้าจะลุดมือบอกผมโอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะปล่อยปล่อยเลยปล่อยนะปล่อยเลยปล่อยเลย
นี่คือทีมงานคุณภาพของเรา อีกหน่อยก็จะไม่เป็นเราละ อีกหน่อยไม่ต้องถึงมือเราแล้ว
แป๊บนึงนะหางอยู่นี่
เราฝึกทีมงานของเราเพื่อให้มีคุณภาพในการช่วยเหลืองานแบบนี้นะครับ
โอเคได้แล้วครับ
ใช่ไหมดัน
เรียบร้อย
เดี๋ยวประเดี๋ยวประเดี๋ยวนี้มีดผมคืนแล้วเนาะหรือว่าอยู่ที่แผลฮะ มีดคืนแล้วเนาะผมเป็นห่วงกับมีดอะเดี๋ยวนี้นะไม่หูผมอันเดี๋ยว
อยู่นี่ก็ ไม่ใช่แม่น้อง
อ๋อครับ
อย่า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 
เออผมใจครับ
อย่าทิ้งผมนะครับอย่าทิ้งผมนะครับผมไม่มีไฟนะอย่าทิ้งผม นะครับอย่าทิ้งผมผมไม่มีไฟ
ทีมงานของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะอืมค่อนข้างที่จะ คุ้นเคยกับงูไซส์เล็ก ๆ มาแล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราจับมาไซส์เล็กๆทั้งนั้นนะครับแล้วพอที่เขาพุ่งมาเนี่ยทีมงานของเราก็ถอยถอยถอยปุ๊บเนี่ยพอเราควบคุมงูไปถึงจุดที่โล่งสำหรับที่เราทำไว้แล้วเนี่ย เราก็เลยใช้บ่วงในการบังคับเขานะครับแล้วก็จับออกมานะครับพอจับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยถึงขึ้นไปย้ายรังของเขาออกมานะครับ
อ้าว
ต้องเลยต้อง
ขี้อ่ะ
มันขี้ใส่ผม
เนี่ยเนี่ยครับเดี๋ยว
ต้องแก้กะครับ
ไม่นะ
โคตรเหม็นอะ
เกือบแล้วนะ
เริ่มไหน ผม เนี่ยอาจารย์ เราต้องให้เด็กรุ่นใหม่ ชุดใหม่เขาทำบ้างครับ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมขึ้นไปรอตรงนู้น เนี่ยน่าจะก่อที่ไอ้นั่นนะ
เดี๋ยวมันจะถ้าเจอถ้าเจอรังถ้าที่มันแห้งอ่ะอันนั้นอ่ะใช่ละ
นะเนาะ นี่เนาะ
ครับ
วางฟอกมีในห้างนะบ่า
ไปแหมไปแหม
เนี่ยเนาะแห้งละแห้งละแห้งละเนาะแห้งละ
เดี๋ยวค่อยไปเปิดที่อุทยาน
ไอ้ช่วยประคองผมฟัง
ไปเลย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 
ใส่ลังเลย
หลังน้อยไป
ใส่ได้อยู่ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนใส่ได้
มาเป็นยังมาเป็นยังใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลยเออ
อ่า
พอดีเลย
ระหว่างทางเดินลงเนี่ย ซึ่งระหว่างที่เราขึ้นไปก็ลำบากอยู่แล้วนะครับทางเดินเดินลงก็ลำบากกว่าเดิมอีกนะครับทีมงานแต่ละแต่ละท่านนี่ก็คือแบบ อย่างท่านเลขาบอยนะครับก็ ลื่นไม่ต่ำกว่าสิบครั้งนะครับหลายๆท่านโอ้โหตูดมีแต่ขี้โคลนทั้งนั้นนะครับ ก็สนุกดีครับครั้งนี้นะถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทาย
มีแล้วก็เลนกู
สร้างคอนเทนต์
เป็นขี้ดินหมดเลย อ่านี่นี่นี่ หนึ่ง สองระวังกิ้ง สาม เก้า สิบ สิบสอง
ไข่มีทั้งหมดยี่สิบหกฟองครับ ที่เราเอาออกมานับนะครับมีทั้งหมดยี่สิบหกฟองนะครับทางเราเนี่ยได้ส่งมอบให้กับเจ้าที่อุทยานนะครับเพื่อให้เขาดำเนินการต่อในกระบวนการของเขานะครับ
ครั้งแรกของการย้ายรังเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากครับเป็นประสบการณ์ที่คงจะ ไม่ลืมเลยนะครับแล้วก็อยากจะไปร่วมในครั้งต่อไปนะครับ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมนะครับ ก็มีความตื่นเต้น เล็กน้อยครับแล้วก็อุปสรรคก็มีมากพอสมควรนะครับ แต่การทำงานครั้งนี้เป็นไปตามแผนที่ท่านประธานของเราได้ คาดการไว้ และเราได้ปรึกษาวางแผนกัน
ก็เลยทำภารกิจครั้งนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับ